เธอไม่เคยฟังฉันเลย ผู้หญิงชอบพูดคำนี้ หลายคนกับเวลาทะเลาะกับผู้ชาย ผู้ชายบอกว่าอะไร แล้วกูทำอะไรอยู่เนี่ย แล้วผู้หญิงก็จะถามว่า เมื่อกี้ฉันพูดว่าอะไร แล้วผู้ชายก็ตอบได้ซะด้วย รู้ไหมเพราะอะไร เพราะว่าผู้ชายอ่ะจะฟังแบบใครทำอะไรที่ไหน แต่ไม่ได้ฟังบริบท ฟังแค่ content แต่ไม่ฟัง context content คือใครทำอะไรที่ไหน แต่ไม่ได้ฟัง context ว่าเขากำลังรู้สึกอะไร อ่า พอพอพอบอกเออพี่รู้เลยว่าหนูเสียใจ เขาจะรู้สึกว่าคุณฟังเขา แต่ถ้าบอก อ่าอ่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่แก้ด้วยวิธีนี้ มันไม่ใช่เรื่องการมานั่งแก้ เอาแล้วเธอจะเอาอะไร ก็ฉันอยากให้เธอเข้าใจ ก็เข้าใจยังไง ก็เธอฉันมาสาย ก็เดี๋ยวคราวหน้าก็มาเร็ว มันไม่ใช่ เธอไม่ฟังฉันเลย ก็กูฟังอยู่นี่ ก็ทะเลาะกันไม่จบไม่สิ้น อ่า แต่ถ้าคุณสามารถบอกเขาได้ก่อนเลยว่าแบบ โอ้พี่รู้เลยว่าหนูหงุดหงิดกับการที่พี่มาสาย พี่เข้าใจเลย อ่า อันเนี้ยผู้หญิงจะรู้สึก ใจ อันนั้นแหละ